ผมพูดมั้งนะ
ครับเชิญ
ครับครับสวัสดีนะครับผมพันเอกเฟื่องวิทย์อนิรุทธเทวานะครับเป็นผู้อำนวยการพรรคของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายที่ได้มายื่นหนังสือ
เข้ามาใกล้ๆ
นะครับในวันนี้ ในรายละเอียดก็ได้อ่านไปแล้วถึง11ข้อของ ความต้องการผมใช้คำว่าความต้องการให้พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้ รับพิจารณาเข้าเป็นนโยบายของพรรค ต่อไปนะครับอย่างไรก็ดีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มายื่นหนังสือ ผมในฐานะผู้อำนวยการพรรคก็มีหน้าที่ที่จะนำเรียนเรื่องนี้สู่คณะกรรมการบริหาร ตามขั้นตอนของ การดำเนินงานของพรรคการเมืองต่อไปส่วนว่าพรรคการเมือง ซึ่งมีคณะกรรมการบริหารจะมีความเห็นเป็นเช่นใดนั้นท่านก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับเพราะผมก็ไม่อาจจะก้าวล่วงอำนาจของคณะกรรมการบริหารได้แต่ว่าใน ฐานะผู้อำนวยการพรรคเนี่ยก็คือเหมือนกับหัวหน้าสำนักงานผมก็รับเรื่องของกลุ่มภาคีนี้แล้วนะครับแล้วก็มีหน้าที่นำเรียนต่อไปนะครับก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะพอใจแล้วก็ขอบคุณที่เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติที่ท่านจะมา นำเสนอแนวความคิดต่างๆเหล่านี้นะครับที่พวกท่านเชื่อกันนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องถามกลับไปทางท่านประธานด้วยนอกเหนือจากพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วเนี่ยมีพรรคการเมืองอื่นๆที่ท่านได้ไปยื่นอีกไหมครับ
มีครับเรามีไปยื่น
อาทิเช่น
ก็มีพรรค อย่างวันนี้เราก็จะมีไปพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ครับผมแล้วก็มีไปพรรค ชาติพัฒนากล้า
ครับครับครับ
ครับวันนี้ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีไปบางพรรคอย่างเช่นพรรคเสรีรวมไทยอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
ครับ
ครับก็รับทราบนะครับก็หวังเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านละกันนะครับว่าจะมีการเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับวันนี้ก็กล่าวขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามา รวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นพรรคเกิดใหม่นะครับน้องเล็กนะครับพรรคเล็กๆนะครับ
พวกเราก็ ห
พี่เดขอจับแล้วถ่ายรูปใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
วังพึ่งพาอาศัยครับ พึ่งพาอาศัย
ขอจับแล้วถ่ายรูปใหม่นะคะ
ข้อพิจารณามั่ง อันไหนดีก็โอเคครับอันไหนไม่ใจก็ตัดออกไปได้
ครูนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มี